สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เขยเชียงเครือครับมื้อนี้ เนี่ยก็อยู่มาก ลูกพี่ก็ ย่างหมูครับมื้อนี้ หั่นมาหั่นหมูอุดอุดอุด มื้อนี้ครับ ก็บรรยากาศแดดๆครับ เดือนไงครับ มื้อนี้โอ้ ฮ้อน เมนูหั่นมันลูกพี่ว่า ได้ติดตามกันนะครับเนาะแซ่บๆกันครับมื้อนี้ สูตรเขยเชียงเครือครับ ถุงอยู่ท้ายก็ครับมื้อนี้ บ่ได้กินโดนนะครับเมนูย่าง มื้อนี้ สิพาย่างหมูครับมื้อนี้ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
พูดแล้วมันมีข่าว
<coughs> มากับมาพี่น้องกำลังขูดคนครับ เซียนเวียบ
จักแสนหน่อยโกโบจักบาท
อย่างน้ำหอมเสียบ ครับเสียบ โอ้ ย่อขวมปองกัน
มีด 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 มีดเหรอแม่น
เราแก๊ส หัวฟู หัวฟูก็มี
เจ้าความปอง ทำการขุดค้นโดยเซียนเบบ เจ้าเราว่างาน ฮะ งานแล้วเราบ่ มาฝากโทษทางนะ
เอาเห็ดเร็วโว้ยจุ เพียงขิวเขาดิ
แต่ว่ามันจู้แก้วความหมายมันปวดมันผุแล้วนะ
อีกหน่อยนี่
ยังไงพี่น้อง ขาวจุนพูนครับ ขาวจั๊วะ ย่างเป็นตัวแล้วมือ สูตร เชียนเปิ่นครับมือนี้ เฮาย่างสูตรได้ครับ
โอ้ย สุดมั่ว
ฮะ
สุดมั่วนะ
โอ้ย เลี้ยวท่านเนาะมือ มากันก็จัดเอา
ขาดเงี้ยกระปุงเอา
พ่ ออะไรก็เติมเอาโอ
เท่านั้นตั้ว
บ่มีสูตรตายตัว
บอกสูตรบ่ได้
สูตรผีบอก
มาทางขาเว็บ
ฮะเชียนเด็บ เนี่ยครับพี่น้องมือนี้ เพียบแล้วครับ กันบ่อิ่มก็จัดตัวนี้นะมือนี่ต่อ ในคอกเหลือหลายครับในคอก บรรยากาศที่ทุ่งนาครับผมปลายาง เครื่องครับเครื่องหมัก ซอส โอ้ยคุณ นี่จะได้ครับ เลี้ยวลงไอ้ท่านนี่ หมักเลย เครื่องหมักครับ ก่อนสิหมักเนี่ยครับ ตึ๊บ เจียนเปิ่น
โอ้ ยมันข้าวเนาะ
ข้าวมันข้าว คน คนไหน
คนนั่นแหละนี่
ระวังขี้ดินนะครับ ก้นโคก
บ่แซ่บบ่แซ่บไปเอาจักเคียงมัน
เปลี่ยนไหนครับเปลี่ยนไหนครับ อันว่าเสียไปหาหมอมือนี่
บุ้ยถุงมือ
อันนี้ครับถุงมือ ตับเป็นตับไตเป็นไต ซอยจุก่อนจะหน่อย พักก่อนเดี๋ยวมึง
รู้ว่าใส่นี่วะ
ให้เบิ่งกันเบิ่ง หมักขึ้นมาก่อน
อาจจะผิดสูตรแต่ว่าก็สิแซ่บเติมของนั่นละ
เฮ้ยสุด เขยเชียงเครือครับมื้อนี้ มักครับมัก
สดหอยได้ปะ
ใส่บ่ได้ครับ เมื่อนี้ลูกพี่ว่า ยกเถิบไปซินี่ ขาหมูเป็นตัวเดี๋ยวไปเทียนดีบ่ขาเป็นงัวเมื่อนี้
เป็นฝูงก็ว่าให้รถ
ขางัวเป็นถุงคุณเดียว
เอาแพ้ลง หมูดำครับหมูปลา อิ่มบ่ล่ะอิ่มบ่ล่ะ
เรียกพ่อสิลูก เรียกพ่อสิ เห็นไผนี่ ฮะ ฮะ เห็นไผนี่ สร้างเปิ้น รายการได้มอย กำลังลง รายละเอียดครับเก็บรายละเอียดแต่ว่านี่ อันนี้คือนะครับนี่
ลงสีครับลงสี
เก็บรายละเอียด
เห็นมันหนากินหนาเบิ้งอะนะ
วานจักไล่เหรอ ลงสีเลย เฮ้ย อย่างแซ่บหัวมันเลย อันถุงเหนียวไหมครับนี่
มาใส่มือมาที่
มาเคียง
เบิดไม่ได้แล้ว
เอามาเคียง
เอา
เดี๋ยว
หมูพี่มือนี่หมูพี่
ฮะ
หมูพี่
มีอยู่บ่ หมูพี่ ซื้อหมูครับพี่นี่
ครับครับ <laughs> หมูนี่แหละครับพี่ <laughs> คนย่างไม่ได้กินหรอกแต่ว่าคนไม่ได้ย่างไง
คนกินบ่ได้ยาก
โอ้ย
มาสินอกก่อนพ่อนะ โอ้หอมเครื่องว่ะ เครื่องคือหอมดีอะ
ขาดอย่างเดียวเขาทั้งสุก
ขาดอย่างเดียวเนี่ย อันชุกเดียวเดี๋ยวมึงตายตัว
มา ก็ได้
เป็นไง เอ้ยที่เด็ดที่เด็ด
จางยักหน่อยจาง
คุณสร้างกะ ย่างก่อนรวดนุ่น สร้างกะ
นี่ เห็นไหมนี่
บู๊ นี่
กะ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  กะไก่มัน ปวดนะเพราะเนี่ยหรอ
บากหน่อยครับ
ไปจะกินไม่กิน
ไม่ใช่เขาเนี่ย
จังกินเฮ้ยหัวหอมมันก็บ่เว้นเนาะ โอ้
นะ อะไรเกาะ สร้างกาเบื่ออยู่สร้างกาเนี่ย
อันนั้นเม่นเป็นท่านอันนั้นเม่น ก็ตอนย่างแล้วครับเนาะ
เดี๋ยวอีกอย่างครับแซ่บเข้ามือ พี่น้องก็ติดตามบ้างนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง เขยเชียงเครือครับผมช่องไม้ครับ หัด พึ่งหัดเห็ดครับผม
เป็นกำลังใจให้กัน
ครับเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
ทางเพจก็ดีครับเพจก็นมบาน่าเคยวันเชียครับทางเพจ อัดเข้าไป อัดเข้าไป นี่ครับ ไฟกำลังแลกกาครับผม เมียงครับดิเฮ็ดยังนี่
โอ้ยเอาขึ้นย่างเถิน นะย่างเอาโอกาส
ย่าง ย่างตามย่างใจย่างแสงบุก
เซ่เซ่เซ่
ครับมือนี้ครับ สีสันสวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook อะ เขยเชียงเครือครับผม ไอเพจกับเพจ YouTube กับหนุ่มบ้านนาเขยบ้านเชียงครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูกำใจครับผม ลูกหลานบ้านเฮานี่นะครับ โอ้น้ำหมัก จักไงว่าไงครับมื้อนี้เหลือโบกปูนเนาะมื้อนี้ จักนิ้วครับ โบกปูนเท่าไหร่ครับเนี่ย จักนิ้ว12ก่อน ไปรถเด้อย่างเดียว มือหนามในอนาคตครับ เลี้ยวแล้วบ่นี่ เลี้ยวบ่ได้บ่ เสร็จหมดยัง ไงตัวหนึ่งตัวเท่าๆอ่ะ มือน้ำในอนาคต ยังอยู่หุ้ยเลย อยากไม่อยากน้อย บ่มีคนเผา มีคนเผาครับ ต่อเถิบลูกพี่อยู่ตอนนี้ คุณสร้างกะ อย่างเดียว
ตั้งกดโรงแรม
ฮะ
ตั้งกดโรงแรม
ดีสวัสดกับว่าเนี่ย
ตั้งกดโรงงานนี่ตั้งกดโรงแรม
ดีสวัสดตั้งกลดีสวัสด ฮะ โอ้
ไล่นาวีเหมือนได้เจ้า
สร้างกลดีสวัสด กะอย่างเดียว โอ้ยมาตัน <laughs> ลูกพี่มัก ติดต่อได้ครับผู้การไฟฟ้าแอร์บ้านนี่ครับ เบอร์โทรตามนี่แหละต่อให้โทรติดเบอร์โทรติด เด็กหลายโพดเปลี่ยนเบอร์ตลอด24ชั่วโมง
โอเคสับพ่อล่ะ
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆ เอ้ยหมูลำ
มันต้องกรีดแบบ แบบเขาเออไม่ใช่มันต้องกรีด เห็นไหมไม่สุกเลยแบบที่ทำไปให้โรงพักอ่ะมันกรีด
มันจะสู้ไง
กรีดแล้วมันถึงจะสุกหมด
ผมกรีดแล้วนะ นั่น ก้อนหมูดอก
เห็นหมดอ่ะสุกเหรอ
ห่างสุดแล้ว
มักยอดเลยวะเอาสิมึง
รสชาติอาจจะแซ่บครับแต่ว่าสีสันอาจจะ
อู้ฮ้อน
บ่ปานใด แบ่งหางนะครับจังหวะนี้
เปิ้ล
คือจังสิสุกเนี่ยครับแต่ก็สุกคือเก่า
ปิ้นทางปิ้นทางปิ้นทาง ปิ้นทางโซ่ปิ้นทางโซ่ เปิ้ลจับ
อื
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยใช่ใช่นะด้วย ได้ดูดาราด้วย
เซียนเปิดว่าสุก100%
ไม่สุก
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไร
ฮะ
ไม่สุกเนี่ย
แล้วหั่นไปครึ่งคนก็หั่นไปครึ่งนี้ไอ้นี่ก็นี่
สุกที่ไหนล่ะ ต้องเอาไปย่างตั
ตัด ตัดโครงมากินก้อนแล้วก็ไอ้ครึ่งนั้นมาย่างไหม
ดนี่
เอาส่วนที่สุกก่อนซี่โครง
ขาล่าง
ตัด
ค่อยๆปาดกินเรื่อยๆ
เอานี่ออกนี่เพื่อน
ปาดซี่โครงมากินก้อนแล้วก็ตัดขาหลังมานั่น
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกครับ มันด้วยนะ
นี่เอาเครื่องนี่ออกนี่ก้อนสุกเดียวนี่
ปาดปาดปาดเอาปาดเลย นี่นะครับ สุดยอด โอ้
งั้นเอาเหล็กนี้ออกนี่
นี่ครับ
เอาเหล็กนี้ออก
เสียบนะ
ตายครับตายแล้ว
นะครับพี่น้องครับ กำลังสับครับกำลังสับ
เขาเรียกว่านี่ว่าที่
อืม
บ่ ซุ่มนี่มาเฮ็ดแนวไรก็เอื้อเขาต้องไม่ได้
ของสิ อ๋อ 300,000 ก็ถือออกมาไม่ถุง
เอามาเอามาเพื่อนเอาให้มันได้แล้ว
ไปนี่สองตอนนี่
อันนี้คือว่าเนี่ยผมเสีย
ได้5,000
อืม
นี่เพิ่นนั่งเฮ็ดคายอยู่นี่นะ
อันนี้ย่างใหม่เนาะ
เอาทำ
เนาะ
เอามา
อันนี้ย่างใหม่ เอาออกเอาออกเว็บออก
โอ้เผ็ด
โอ้
โอ้เผ็ดอ่ะผมมีหัวว่ะ แม่ไปคั่วแม่คั่ว
ไม่กินนะนี่สับเฉย
เผาแก่
ช่วงนี้ซับเป็นตอนแบ่งเลย
สังกะ
เห็นป่ะ
ไหน
เผาแก่เลี้ยงหมู
ผู้ใดมาใส่อีกขั้น
เผาแก่เลี้ยงหมูวะ
เผา
มันต้องไปย่างใหม่นะนี่
เผาแก่เผาแก่
จะสับเป็น
ขึ้นมาตัดแบ่งเลย
ผัดกะเพราผัดกะเพรา
เอาแม่เอานี่ไปตีนเดียว
โอ้ยไม่เอาตีน ไม่ชอบตีน ชอบเล็บขบ
เอาเล็บขบ
ไม่ยังนี่ครับ
อันนี้ย่างใหม่ได้นี่
บุกสวาย
โอ้มีสุอย่างนะครับมือ
เก็บไปย่างนี่นะ
หากินแบบบ้านๆครับ
มกปลาบึกปลาบึก
รสชาติ
รสชาติกะ ปรุงเอา
ไม่สี โอ้ยังนี่
มันไม่สุกยังหวานเนี่ย
มาถุงน้ำแข็ง
จะไปย่างเนี่ย
ถุงน้ำแข็ง
ยังก็
เอานี่เอาหนัง
ถุงน้ำแข็ง
บัว เจ้าก็ตอบตรงกัน
โอ้ย
มันยังตุกกำเกียงนะ
ข้าวหัวใส่ยังไง
มากินอันนี้นะเม่นแหละมันทิ้งอ่ะโทษไอ้เม่นนั่น
โง่ตัวข่อยเจ้า
เจ้าทิ้งไหม
ใส่เอาทีมนะ
หมายถึงว่าบักเม่นมันทิ้งไฟ
บ่ วานทิมใส่วะ
ว่ามากินอันนี้ให้
เดือดติดในมือมันวะ
เฮียยังมาดิ
ไปด้วยนะฮัน
เฮียยังมาดิ
ว้ายดูดอย่าขี้เท่าลมอุ่มอยู่
โอ้ เสียบกันนะพี่น้อง เราวันนี้ก็ ฝากไว้สักนิดครับนะ
ยูทูบเบอร์เนี่ย
เจ้าละพี่น้อง
เขยเชียงเกียครับผม ขอบคุณครับติดตามรับชมคลิปไปไหมครับผม เซียนเบียบ ช่างกะ
เสียเปรียบเลือกอะ ตาไทยเปิ้ลวิศวกะไทยเปิ้ลนี่
ว่ามันจะคลิปไฟอะไรอยู่นั่น
อันนี้ไม่ยังนี่
เออนอกมือนี่นอก
ลิ้นมันตัวนี้
ฝากติดตามเนี่ยเขาไปเนี่ย
ฝากติดตามด้วยครับ
ไล่มันหนีเลยไหม
นี่
เขยเชียงเกียครับ
นี่ไหม
ไป
อย่าไปเฮ็ดลูกน้อง
เป็น ติดตาม